สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MARCUS วันนี้ก็จะมาทำนะครับตัว buff ที่ผมว่าควรมีทุกคนเลยนะ ผมว่าควรมีทุกคนเลยตัวเนี้ยตัว buff นะครับผม ซึ่งการที่เราจะทำตัวนี้ได้นะครับ เราต้องเก็บสะสม เราต้องลงด่านนะครับผม ด่านนี้ใน stage นะครับ สามอัน ซึ่งมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ปกตินะครับผมอันนี้ผมก็เก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้สองอันนี้มันจะได้ฟรีของ quest รายวันนะ ไม่ใช่ quest รายวันดิ quest ที่ต้องรับอ่ะที่อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ แล้วก็มากดรับนี่ผมเพิ่ง รับน่าจะเพิ่งดีนะ นี่มันจะเป็น quest อันนี้นะครับ มันจะให้สีชมพูกับสีฟ้านะครับ อย่างละสองชิ้นนะ ต่อหนึ่งวันนะครับ ทีแรกมันจะยังกด buff ไม่ได้นะครับ มันต้อง อีโว ก่อนมันถึงจะเป็นตัว buff นะครับ ชื่อรีฟ้าหรือเปล่า ซึ่งเราต้องทำ curse มันด้วยนะ แล้ว curse ผมเกือบเจ็ดอะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะ curse ผมมันสูงมากนะครับ curse มันค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ curse ของผม ผมอยากได้ A ระยะ ผมอยากให้ระยะมันกว้างขึ้นกว่านี้ เอาดีเนี่ย ดีทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเค A บวกด้วยระยะ หรือว่าโอเค ลองเอาเข้าทีมเลยดีกว่าสำหรับผมลองเอาเข้าทีมเลย ไหนดูซิ มีอะไรที่ รีวิวได้บ้าง โอเคด่านนี้ ไม่ได้เล่นรีวิวได้ ใครที่ทำ buff บนไม่ได้แล้วก็ยังไม่รู้วิธีทำนะ ซึ่งจริงๆมันทำง่ายมาก แต่ว่าขอแค่ท่านผู้ชม ใส่คำสาปนะครับ ทำ curse ติดคำสาปให้ตัว buff ด้วยนะครับ สักหกหรือห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น เกินกว่านั้นผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เคยลองเกิน ซึ่งตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่ผมได้ลองอ่ะ เพราะว่าเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ย มันติดคำสาปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นคำสาปเพิ่ม cooldown นะครับ ส่วนใครไม่รู้นะครับว่าจะหานิ้ว ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับผม ซื้อครับ ใช้กุญแจขาวครับ กุญแจน่าจะซื้อตรงนี้ได้ป่าวะ จำไม่ผิด ไม่ได้แฮะ ต้องลงต้องลง raid มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ก็ลงด่านของมันเองนั่นแหละ มา เดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า ก่อนที่จะลองใน เอส เอ โอ ผมควรผมว่าควรเก็บตัว ฟีฟ่า แล้วก็ตัว จี เอ็ม นะครับ ตัวที่เป็นลุงเกาะแดงๆนะครับ มีโล่อะ ผมว่าเป็นตัวละครที่ควรเก็บแหละ ฟีฟ่าเป็นตัวละครที่ตีแอร์ได้นะครับ นี่ตีแอร์ได้เลย อีโวแล้วตีแอร์ได้เลยนะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับ สำหรับต้นเกม แต่ว่ามันก็ไม่ได้พลังเยอะขนาดนั้นนะครับ ต้นเกมก็พอแบบ ไถๆไปได้บ้างนะครับ วงทีฟ้าค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากเลยแหละ ต้องเอา buff sniper ให้นะครับ คิดว่าต้องใส่ buff sniper ให้ ลองหา buff sniper หรือว่า buff เพิ่มระยะมานะครับทีฟ้า เป็นตัวที่ ต้องใช้วงกว้างนะครับ เพราะว่าเป็นตัว buff นะครับ เราก็ทำวงกว้างๆไปเลย เราจะวางตรงไหนก็ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าวงมันกว้างมาก เดี๋ยว buff ก่อน buff ทีหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ buff เวทมนต์ โอเคครับ เรามาลองทำ buff วนกันดีกว่าว่ามันจะติดไหม อ่ะ เราซื้อมาก่อน เปิด ก็วาง เปิดแบบนี้ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เราก็ วางสองตัวนะครับ แบบนี้ แล้วก็ เปิด แล้วขายตัวเก่าออก แล้วก็วางสองตัวใหม่นะครับ แบบนี้ ทีนี้ก็ เปิด off เปิด auto นะครับ auto เลย แล้วก็รอให้มันหมดนะครับ รอให้ฝั่งที่เรากดนะครับหมดนะ ฝั่งฝั่งแรกนะครับ รอ นี่หมดแล้วกด มาฝั่งฝั่งเดิมนะครับ ฝั่งที่วางอันแรก รอให้ buff หมดนะครับ กดเลย buff หมดแล้วกดเลย ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ จะดูกันว่ามันติดไหม หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ถ้าติดก็คือผมจะได้ไม่ต้องไปลงนิ้วรี buff แต่ถ้าไม่ติดก็คือต้องลงนิ้วไป debuff นะครับ ลงเอาคำสาปนะครับ โอเค รอดูนะครับว่ามันจะเป็น buff วนไหม ถ้าเป็นก็คือหายห่วงนะครับ ตัวนี้ ได้ตังค์ เพื่อจะได้ลดตังค์ไม่ใช่ได้ตังค์เพิ่ม จะได้ลดตังค่าอัพ ถ้าผมมี buff โกใส่สปีดวากอนนี่คือสบายนะครับ มันจะเท่าๆกันกับ เอ่อบลูมาร่างธรรมดา แต่ขี้เกียจรีไง มันต้องใช้ดวงค่อนข้างใช้ดวงเยอะเลยอะต้องมีงบและดวงได้ไหมผมว่าได้นะ ผมว่าติดนะเนี่ย โอเคผมว่าติดนะเนี่ย ผมว่าติดนะ ต้องปรับ first ก่อน เดี๋ยวมันจะหลุด เพิร์ด หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เป็น buff loop เรียบร้อย loop ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะของทีฟ้ามันกว้างมากไง นี่รอดูนี่ นี่ไง buff loop ได้ได้ระยะของทีฟ้ากว้างมากนะครับ คือเราต้องไปหา buff sniper ให้ทีฟ้า ซึ่งจะได้แบบวงที่กว้างขึ้นกว่านี้แบบประมาณนี้แน่นอนเลย ประมาณนี้แน่นอนเลย ลองไปหาดู เดี๋ยวลองมาอัพดูนะครับว่ามันจะเต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองอัพเต็มสักตัวหนึ่งนะครับว่า damage ทีฟ้าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับรีฟ้าหรือทีฟ้าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมดู เอส เอ โอ ตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ได้ตามต่อนะครับ น่าจะทีฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เขาใช้เงินน้อยกว่าที่คิดนะครับ damage เมื่อกี้นี้ประมาณ สามหมื่น นะ ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ ซึ่งทีฟ้าธรรมดานะครับผมตีได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดมาก และบวกกับ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าถ้าเวลเต็ม หนึ่งร้อย น่าจะตีประมาณ เก้าหมื่น ไม่ก็แสนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะสำหรับตีเท่านี้ สำหรับตัว buff ที่ตีเกือบแสนหนึ่งอะถือว่าแรงมากเลยนะครับ เป็นตัว buff ที่ buff ให้เพื่อนก็ได้ทำ damage เองก็ได้ตีแอร์ด้วยนะครับ วงก็ไม่ได้แบบเล็กๆด้วยนะ ตีแปดวิด้วยซ้ำอะถือว่าครบเครื่องเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยตัว buff นี้ครบเครื่องเลยแหละ มาดูเหตุผลนะครับที่ใครที่เล่นทีมเวทนะครับ ควรมีโดฟามิงโกติดทีมไว้นะคนดูนี่นะครับ damage เมื่อกี้นี้ หกพัน เนาะโดน buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ หมื่นหกพัน นะครับ นี่ยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดู นี่ แปดพัน ตอนโดน buff ก็ หมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูครับ อัพตัน damage มันจะตันที่เท่าไหร่ นี่นะครับคือ damage เต็มๆของโดฟามิงโกนะ แสนห้าเอ้ยเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นตีเจ็ดวินะ ไม่ได้น่าเกลียด ข้อเสียของมันคือตีแอร์ไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าตีพื้นนี่แรงมากๆเลยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ เป็นตัวเวทที่โดน buff แล้วพลังก็โอเคนะครับ เวอร์วังอลังการดีนะครับ เป็นตัวที่ควรมีติดทีมไว้นะครับสำหรับทีมสายเวท ซึ่งผมก็เล่นทีมสายเวทนั่นแหละ โอเคครับ ก็สรุปนะครับ อัปเดตนี้ ตัวที่ควรที่จะเก็บนะครับ ตัวที่ต้องเก็บเลยก็คือของ เอส เอ โอ นะ อัปเดต เอส เอ โอ ก็คือ เอ่อ ทีฟ่านะครับ ตัว จี เอ็ม แล้วก็ถ้าใครเล่นสายเวทก็อาซึนะนะครับ ก็ตีเร็วๆนะครับ ตีเร็วประมาณคิริโตะอยู่ผมว่า เท่าที่ผมเห็นคนอื่นเล่นนะ แต่ว่า damage มันก็แสน กว่าเองแสนกว่าอาซึนะ ซึ่งที่แนะนำให้เก็บจริงๆคือมีทีฟ้านะครับ ใครที่เล่นทีมกายภาพนะครับ พลังสูสีกับโดฟามิงโก้ก็ จี เอ็ม นะครับไอตัว เกาะแดงนะครับ ก็เก็บไว้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับใส่ curse ให้ทีฟ้านะครับ หรือว่าตัว buff ทุกตัวที่คุณจะทำ buff loop นะครับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่ทำเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทำ loop ได้ เม้นหน่อยนะครับว่า ทำ buff loop ได้หรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย